สวัสดีสวีดัตวัยรุ่น Roblox ทุกคนที่น่ารักกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็อยู่ในช่อง ICEKHASA Channel และก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะผมจะมาสอนลงโหมด Challenger หนึ่ง นั่นเองครับ โดยที่จะใช้ตัวละครแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือเจ้าบูมาห้าดาวนะครับ และก็เจ้ากียูห้าดาวนั่นเองครับอ่ามาดูกันสิว่าเราจะเล่นยังไงเล่นแบบไหนถึงจะผ่านได้โดยที่ใช้แค่ สอง ตัวละครนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันเลยดีกว่านะครับไป
ถ้าคุณไม่อยากเกลือแล้วก็ต้องร้าน Esteem Shop บริการรับเติม game pass map Anime Fighter Simulator และเติมเพชร All Star Tower Defense มากสุดถึง rate แปดและยังมีบริการเกี่ยวกับ map Blox Fruits หรือ King Legacy ไม่ว่าจะเป็นกดผลหรือกด game pass ทุกอย่างนี้จะรวมไว้ที่ร้าน Esteem Shop ใต้ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม
ตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลือกเล่นแบบปกติก็พอนะครับ เล่นปกติก็ได้ออฟแล้วนะครับ เออไม่ต้องเล่นแบบ extreme นะครับ แล้วก็เราเนี่ยจะทำการวางบูมาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ซึ่งบูมาของผมเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ออฟเงินมาด้วยลดเงินอ่ะเออก็ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมนะครับ แบบว่าพี่ครับผมยังไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีออฟลดเงินเลย ถามว่าไม่ใส่ออฟลดเงินได้ไหมได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ และถามว่าใช้ตัวแบบตัวฟาร์มเงินตัวอื่นได้ไหมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซเบอร์บูมาสี่ดาวเอคนอใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็เวลของตัวฟาร์มเงินเนี่ยผมขอสักประมาณหนึ่งร้อยขึ้นไปแล้วกันไม่ก็แปดสิบบวกบวกนะครับโอเคเนาะตรงนี้นะครับให้เราเนี่ยทำการอัพบูมาไปจนถึงประมาณ wave ที่สี่นะครับซึ่ง wave ที่สี่เนี่ยเราถึงจะเริ่มลงเจ้ากียูนะครับตรงนี้เราอัพบูมาไปก่อนนะครับ อ่าตอนนี้นะครับกำลังข้ามไป wave ที่สี่นะครับหลังจากข้ามมา wave ที่สี่นะครับเราก็จะมีตังหนึ่งพันสามร้อยนะครับประมาณนี้เนาะให้เราลงเจ้ากิยูไปเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะรอให้มันเข้าวงมาก่อนครับเราถึงจะได้ one shot ทีเดียวอันนี้เป็นเทคนิคนะครับอ่าโอเคเข้าวงมาปุ๊บเห็นไหมเราวางไปปุ๊บเนี่ยมันก็ one shot ทีเดียวเลยนะครับนะตอนนี้บูมาของผมเลเวลสี่แล้วก็อัพไปเลยนะครับซึ่งเจ้ากียูของผมเนี่ยจะเลเวลอยู่ที่หกสิบห้านะครับถามว่าแบบว่าเวลน้อยกว่านี้ได้ไหมคือผมแนะนำนะประมาณแบบเจ็ดสิบบวกจริงๆต้องเจ็ดสิบบวกนะแต่ว่าหกสิบห้าเนี่ยก็ได้อยู่นะครับอยู่ไม่ก็หกสิบบวกอ่ะเออขอสักเลเวลประมาณหกสิบบวกแล้วกันนะครับแต่ว่าก็หกสิบห้าก็ได้อยู่นะครับและถามว่าแบบถ้าเกิดว่ามีออฟระเบิดใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับผมอ่าตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะอัพบูมาไปเรื่อยนะครับตรงนี้เราจะปล่อยให้เจ้ากียูนะครับจัดการไปนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยระแวงหรือว่าระวังนะครับสามารถที่จะวิ่งมาเช็คเลือดมอนได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะไหวอยู่นะครับเลือดมอนน่าจะห่างกันอยู่นะซึ่งตรงนี้เราก็จะทำการอัพบูมานะครับไปจนถึงประมาณ wave ที่เก้านะครับเออเราถึงจะมาเริ่มอัพเจ้ากียูกันนะครับ Wave ที่เก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับบูมาผมขั้นสิบเอ็ดแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าเห็นไหมเลือดเลือดแบบเออเลือดเลือดนะครับเริ่มแบบว่าใกล้เคียงกับ damage เราแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเกินแล้วนะครับเราก็ต้องทำการอัพทันทีนะครับอัพไปก่อนหนึ่งขั้นนะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าไหวไหมนะเออน่าจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูด้านหลังด้วยเอออันนี้เท่าไหร่ สองพันเอ็ด ป่ะน่าจะไหวอยู่ป่ะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวอัพไปหนึ่งขั้นก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเอาเงินมาลงที่บูมาก่อนนะโอเคเจ้ากิยูอัพไปหนึ่งขั้นครับในตอน wave ที่เก้าก็พอนะครับ ดูเหมือนว่าตรงนี้นะครับจะมีเลือดประมาณ สี่พัน นะครับซึ่งมากกว่า damage เจ้ากิยูของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมต้องเลือกระหว่างการอัพนะครับแล้วก็การเอ้ยเลือกระหว่างอัพบูมากับอัพกิยูนะครับซึ่งเดี๋ยวดูก่อนถ้ามันแบบว่าเคลียร์ wave อ้าวโอเคอัพบูมาไปเลยนะครับ เกือบไปแล้วนะครับอัพบูมาไปตอนนี้บูมาผมขั้นสิบสามแล้วเนาะแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมอัพเจ้ากิยูเพิ่มไปเป็นขั้นสามนะครับน่าจะไหวเลยเนาะ damage ประมาณ แปดพัน นะดูว่ามันจะได้ยาวๆไหมนะโอเคน่าจะได้ยาวๆอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง wave นะครับสำหรับ damage ประมาณ แปดพัน เดี๋ยวผมดูก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยแถวนี้เหมือนมีประมาณ แปดพัน นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเคช่างมันเถอะนะครับเอาเป็นว่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะอัพบูมาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าไม่ไหวยังไงเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีนะโอเค ห้าพัน นะครับเราพยายามเช็คเลือดมอนด้วยนะครับบางทีคนดูเล่นกับผมเล่นมันเลือดมันไม่เท่ากัน damage ไม่เท่ากันเนาะโอเคตรงนี้มี เจ็ดพัน ไหวนะครับอ่าเดี๋ยวผมอัพเจ้าบูมาไปก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ wave สิบสาม แล้วนะครับผมรู้สึกว่าตอนนี้เรามีตังพอที่จะอัพบูมานะแต่ว่าจะอัพดีไหมท่านผู้ชมเออตอนนี้เราต้องเลื่อนครับอัพไปเลยละกันอ่ะอัพไปนะครับบูมาเป็นขั้นที่สิบหกนะครับอ่าก็น่าจะอัพแค่นี้ก็พอนะครับเพราะถ้าอัพตอน wave สิบสี่เนี่ยมันจะไม่คุ้มนั่นเองครับอ่าก็อัพแค่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรารอข้าม wave สิบสี่นะครับเราค่อยมาอัพเจ้ากี่ยูไปนะอ่าบูมาผมก็อัพได้แค่สิบหกขั้นก็พอนะครับอ่ะโอเคมาดูกันน่าจะไหวแหละมาโอเคข้าม wave มาแล้วอัพเจ้ากี่ยูไปเลยนะครับเป็นขั้น max นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับก็ลงตรงนี้เนี่ยให้พยายามชิดขอบขอบนะครับอ่าถามว่าทำไมต้องชิดขอบขอบนะครับเพราะว่ามันจะได้ตีถึงตรงนี้เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยมันจะได้ตีถึงถนนตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราวางประมาณตรงเนี้ยมันจะตีไม่ถึงตรงนี้นะครับทำให้แบบว่าวงมันไม่ค่อยคุ้มนั่นเองครับด้วยความที่ว่ามันเป็นวง Full เอ โอ อี เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะวางเพิ่มไปตามประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะให้วางตามผมเลยก็ได้นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าการวางแบบนี้มันน่าจะคุ้มสุดสำหรับวงแบบนี้แล้วนะครับโอเคแล้ววางตามผมเลยก็ได้นะ และตอนนี้นะครับก็เดินทางมาถึง wave ที่ สิบหก แล้วผมก็วางเจ้ากียูครบไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำการขายบูมาไปก่อนนะครับซึ่งตังเราเหลือประมาณ หนึ่งแสน นิดๆนะครับตรงนี้นะครับใครที่มีตัวแบบว่าเอามาช่วยได้อย่างเช่นตัวฟาร์มเงินอีกตัวอะไรแบบเนี้ยหรือว่าตัวหยุดเวลานะครับหรือตัว slow อย่างเช่น โกโจเฮ้ยไม่ใช่อย่างเช่นหนวดดำนะครับหรือว่าอีจิโกใส่ออฟ challenge สามมานะครับหรือว่าอาจจะเป็นเออร์วินอะไรแบบเนี้ยแล้วแต่ตัวที่สามารถที่จะเอามาช่วยเอามา support ได้นะครับหรือว่าตัว damage อีกแรงๆอีกตัวหนึ่งนะครับก็สามารถใส่มาได้เลยแต่ด้วยความที่ว่าเออเราอยากจะเออสำหรับมือใหม่อะไรแบบนี้นะครับมีแค่ตัวนิดเดียวอะไรแบบเนี้ยก็เออใช้แค่สองตัวก็พอนะครับอ่ะตรงนี้รู้สึกว่าเราน่าจะไหวอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปเน้นที่ด้านหน้าหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเออมันจะมีปัญหาไอ้ตัววิ่งเนี่ยเห็นไหมเลือดประมาณ แปดหมื่น นะครับเออตัววิ่งพวกนี้เลือดประมาณ แปดหมื่น นะครับตรงนี้เราต้องระวังนะครับใช่ว่าเออพอเราไปดูแบบด้านหน้าอย่างเดียวด้านหลังมาเห็นเลือดเยอะแบบนี้ก็คือซวยได้เลยนะครับตรงนี้เราก็ต้องดูหน่อยนะเนี่ยเลือดประมาณ แปดหมื่น นะครับอันนี้เราระวังหน่อยนะครับไอ้พวกนักวิ่งเนี่ยเราต้องเคลียร์ไปก่อนนะครับอย่าไว้ใจนะครับคือเราต้องเล่นตลอดเวลานะซึ่งมันอาจจะลำบากมากเลยนะครับในตอนท้ายด้วยความที่ว่าเราใช้แค่ตัวละครเดียวในการทำ damage หลักนะครับเออแล้ว damage มันก็ไม่ได้แรงเวอร์ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องระวังนะครับ โอเคฮะท่านผู้ชมผมได้ทำการฆ่าพวกลูกกระจอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอ้ยเหลือตัวหนึ่งนะครับโอเคก็อ่ะตายไปปุ๊บนะครับให้เราทำการขายตัวที่อยู่ด้านหลังประมาณ สามสี่ ตัวนะครับไปอยู่ด้านหน้านะครับหรือว่าไปรีบฆ่าบอสนั่นเองครับเพราะว่าบอสเนี่ยเลือดค่อนข้างเยอะนะครับโอกาสเสี่ยงมากเลยนะครับที่มันอาจจะไม่แตกนะครับเออเราต้องรีบฆ่านะครับตรงนี้มันอาจจะเปลืองตังค์นิดนึงสำหรับใครนะครับที่เอ่อตังค์ตอนท้ายเหลือน้อยเนี่ยก็ควรที่จะจัดการให้มันดีๆนะครับถ้าเหลือไม่ถึงแสนเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับที่ขายไปขายมาแล้วมันอาจจะพลาดได้นะครับอ่ะตัวนี้บอสเลือดเหลือประมาณล้านหนึ่งแล้วนะครับก็เออชื่นใจคิดนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเล่นรอบที่แล้วเนี่ยก็คือผมอัดคลิปไปรอบนึงแล้วนะครับแล้วก็แตกนะคือแบบเสียดายมากๆนะครับอ่ะก็ตรงนี้เดี๋ยวเราทำการฆ่าบอสไปเรื่อยๆเลยนะครับเมื่อกี้อย่างที่เห็นว่าผมเนี่ยได้ทำการวางเจ้ากียูไว้ด้านหลังสามตัวใช่ไหมแล้วพอเดี๋ยวตัววิ่งตายปุ๊บเราก็มาเน้นด้านหน้าเลยนะครับเออมันจะแบบลำบากตอนตัววิ่งนี่แหละนะครับตรงนี้ให้เราทำการเอ่อฆ่าบอสนะครับตัวไหนที่ตีไม่ถึงก็ขายแล้วก็วางแล้วก็วางนะครับวางก็วางแบบไม่ใช่ว่าวางมั่วๆนะเว้ยท่านผู้ชมให้วางให้มันรู้สึกว่าคุ้มนะครับใช้ได้นานๆนะคือตังเราเหลือเยอะก็จริงแต่บางคนนะครับตังแบบไม่ได้เหลือเยอะเท่าเราอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนดูอาจจะตังเหลือน้อยกว่าผมอะไรเงี้ยอาจจะวางมั่วไปมั่วมาอ้าวตังหมดนะครับวางไม่ได้ก็มีนะครับต้องระวังด้วยนะครับตรงนี้ก็วางให้มันคุ้มๆด้วยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็เลือดบอสเหลือประมาณ เก้าหมื่น แล้วนะครับก็น่าจะเรียบแล้วนะโอเคนับถอยหลังเลยสาม สอง หนึ่งเรียบเรียบไหมเรียบเลยเรียบดิยังยังอีกโอ้โหเหลืออีกหมื่นโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเล่นไปทั้งหมดประมาณแปดร้อยกว่าวินั่นเองครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม